Filler คืออะไรใช้ยังไงแล้วเราจะเลือกผลิตภัณฑ์แบบไหนเราตามมาดูในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีครับผมหมอลอตเต้นะครับกลับมาอีกครั้งกับ Lotte Class ซึ่งคลาสนี้เนี่ยเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ Filler กันนะครับว่า Filler แต่ละตัวเนี่ยมันคืออะไรแล้วเราจะมีวิธีการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ยังไงให้เหมาะกับตัวเราแล้วก็จะเติมตำแหน่งไหนที่จะทำให้ใบหน้าเราเนี่ยดูสวยมากยิ่งขึ้นหรือดูหล่อมากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่พลาด Lotte Class ครั้งก่อนๆหรือคลิปก่อนๆนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับเรามีการแนะนำเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือหัตถการต่างๆใน lotteclinic ตั้งแต่พื้นฐานเลยหรือว่าสำหรับใครที่กำลังมองหาเรื่องของข้อมูลอยู่ว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความแตกต่างกันอะไรยังไงเนี่ยงั้นเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง Filler กันเลยเนาะตามมาดูในสไลด์พร้อมๆกันนะครับก็เริ่มจากเรื่องแรกก่อนว่า Filler เนี่ยคืออะไร Filler เนี่ยก็คือเป็นสารเติมเต็มชนิดหนึ่งมันพูดถึงสารเติมเต็มทุกๆอย่างเลยในโลกใบนี้อะไรก็ตามที่มาเติมบนใบหน้าของเราหรือว่าในตัวของเราเนี่ยเราเรียกว่า Filler ทั้งนั้นเลยซึ่งในประเทศไทยเนี่ยเราก็จะมี Filler ที่ผ่านมาตรฐานการรับรองจากทางกระทรวงสาธารณสุขอยู่ก็มีอยู่ไม่กี่ชนิดเดี๋ยวหมอจะมาแนะนำให้รู้จักกันในแต่ละตัวแต่ก่อนอื่นหมอขอพูดกว้างๆนิดนึงเรื่องของประเภทของ Filler เนาะ Filler แต่ละตัวเนี่ยจะมีประเภทต่างๆกันครับแบ่งออกเป็น2แบบเลยก็คือกลุ่มแรกคือกลุ่ม permanent หรือกลุ่มที่ไม่สลายไปกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม non permanent หรือว่าที่สลายตามกาลเวลากลุ่มที่ไม่สลายเนี่ยหมอขอบอกกันเลยว่าห้ามทำเด็ดขาดตอนนี้เนี่ยทางอย.นะครับหรือกระทรวงเนี่ยยังไม่อนุมัติให้กับกลุ่มที่เป็น permanent filler หรือว่า Filler ที่อยู่ถาวรซึ่งจะเห็นได้ตามข่าวที่เขาต้องไปขูดหรือว่าต้องไปเลาะซิลิโคนหรืออะไรเงี้ยพวกนี้คือกลุ่ม Filler ที่เป็น permanent ทั้งนั้นเลยแต่ว่า Filler ที่ใช้กันในปัจจุบันแล้วก็เป็นที่นิยมเนี่ยก็คือกลุ่ม non permanent นะครับหรือกลุ่มที่สลายตามกาลเวลากลุ่มพวกนี้เนี่ย base หลักๆของตัว Filler เนี่ยจะเรียกว่าเป็นกลุ่มเขาเรียกว่า hyaluronic acid หรือเรียกสั้นๆว่า hyaluronic กลุ่มพวกนี้เนี่ยก็คือพอถึงเวลาที่ตัว Filler มันสลายไปอะร่างกายเราจะสร้างเม็ดเลือดขาวมากำจัดตัว Filler ไปได้โดยไม่ต้องอาศัยยาหรือไม่ต้องอาศัยอะไรเลยเพราะฉะนั้นเวลาเติมไปเนี่ยพอถึงจุดๆหนึ่งปุ๊บมันก็จะสลายไปตามธรรมชาติซึ่งเป็นข้อดีของ Filler พวกนี้นะครับเพราะว่ามันดีทั้ง1คือถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาหรือเราไม่ชอบใจเรายังสามารถฉีดสลายได้2คือมันไม่มีสารตกค้างในร่างกายเราเพราะฉะนั้นฉีดไปก็มั่นใจได้ว่าพอถึงจุดๆหนึ่งปุ๊บมันก็จะสลายไปอย่างนั้นเองทีนี้หมอเลยอยากมาแนะนำให้รู้จักกับตัวที่เราเรียกว่า hyaluronic acid กัน hyaluronic acid มันเป็นสารที่มีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วอย่างในรูปเนี่ยก็คือมันมีทั้งตรงบริเวณดวงตาของเราก็มี hyaluronic acid อยู่หรือว่าเหงือกตามข้อหรือแม้แต่ผิวหนังต่างๆเนี่ยก็มี hyaluronic acid อยู่เพราะฉะนั้นมันก็คือเป็นสารธรรมชาติที่มีอยู่ในร่างกายเรานั่นเองแต่พอถึงเวลาหนึ่งปุ๊บเราสามารถที่จะเอาสารพวกนี้เนี่ยมาเติมบนใบหน้าเราเพื่อที่จะให้มันกลับมาดูเด็กได้อีกครั้งหนึ่งหมอขอพูดถึงประโยชน์ของ Filler นิดนึงสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วคิดว่า Filler เนี่ยทำอะไรได้บ้าง Filler จะมีประโยชน์อยู่3อย่างอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการเติมเต็มหรือว่าที่เขาเรียกว่า filling นั่นเองอันนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ที่คนส่วนใหญ่จะเห็นประโยชน์ของตัว Filler จากอันนี้กันเช่นสมมุติว่าคนที่อยากจะเติมบริเวณที่ขาดไป เช่นร่องแก้ม หรือว่าคางรู้สึกคางมันสั้น หรือจมูกรู้สึกจมูกไม่โด่งเนี่ยพวกนี้คือประโยชน์ในการ filling ของ Filler ทั้งนั้นเลย แต่อีก 2 ประโยชน์ที่คนอาจจะยังไม่รู้กันก็คือเรื่องแรกคือเรื่อง lifting lifting คืออะไร lifting คือการยกกระชับหน้าครับพอเวลาเรามีอายุผ่านไปเรื่อยๆ หน้าของเราเนี่ยก็จะหย่อนคล้อยลงตามกาลเวลา เพราะว่าแรงโน้มถ่วงมันก็ดึงหน้าเราลงไปเนาะทีเนี้ยไอ้เจ้า Filler เนี่ยนอกจากเรื่องของการ filling แล้วเรายังสามารถใช้ในการ lifting ได้นะครับคือการยกกระชับนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นเทรนด์ในปัจจุบันที่คนนิยมทำกันด้วย เพื่อที่จะทำให้ใบหน้าเนี่ยดูเด็กลง กับอย่างที่ 3 เลยก็คือ hydrating ด้วย Filler เนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันคือ hyaluronic acid สารตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งคือมีความอุ้มน้ำเก่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการเติมลงไปที่ใบหน้าเนี่ยมันจะช่วยเรียกน้ำให้มาไปอยู่ที่รอบๆเซลล์ของตัว Filler มัน เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ผิวหน้าเนี่ยดูชุ่มชื้นแล้วก็ดูเด็กลง หรือบางคนก็จะเรียกมันว่าเป็นกลุ่มพวก skin booster พวกอะไรอย่างนี้เอง เพราะฉะนั้น Filler เนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ใบหน้าเนี่ยหรือว่าผิวพรรณเนี่ยดูดีขึ้นได้ด้วย ทีนี้มีคำถามว่าใครที่ควรทำ Filler บ้าง กลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่อง volume loss เดี๋ยวพามาดูสไลด์กันเนาะที่สไลด์เนี่ยหมออยากจะให้ดูนิดนึงว่ารูปบนเนี่ยก็คือรูปของใบหน้าคนที่ยังดูเด็กยังดูอ่อนวัยอยู่ ก็คือมีการไขมันหรืออะไรต่างๆ ที่อยู่บนใบหน้าเราเนี่ยยังอยู่ในที่ที่มันควรจะเป็นอยู่ครับยังไม่ตกตามแรงโน้มถ่วง แต่พอเราอายุมากขึ้นปุ๊บจะเห็นว่าผิวหนังก็จะเริ่มหย่อนคล้อยลงตามกาลเวลา จะมีทั้งบริเวณหน้าแก้มนะครับเริ่มเกิดร่องแก้มขึ้น บริเวณใต้ตาก็เริ่มเกิดบริเวณที่เป็นแบบหลุมลึกลงไป พวกนี้เนี่ยคือจุดที่มันหายไปของ volume ของใบหน้าเรา พอเราอายุมากขึ้นปุ๊บกระดูกเริ่มยุบตัวไขมันเริ่มสลายไปไอ้ร่องรอยพวกนี้ก็จะเริ่มโผล่ขึ้นมา พวกนี้เนี่ยก็คือกลุ่มคนที่เหมาะกับการเติม Filler คือการเอา Filler เนี่ยเข้าไปเติมตรงจุดที่มันหายไปนั่นเอง นอกจากนั้นอย่างที่ 2 ก็คือกลุ่มคนที่อยากจะเพิ่มจุดบางจุดให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นในรูปเนี่ยก็คือคนไข้เนี่ยอยากจะเติมบริเวณคางให้ดูยาวแล้วก็เรียวรับกับรูปหน้ามากยิ่งขึ้น การเติม Filler ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้คางเนี่ยดูเรียวยาวสวยขึ้น คือไม่ได้คางเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาหรือว่าไม่ได้ยุบตัวลงจากอายุของเขานะครับแต่เขาต้องการจะทำให้มันโดดเด่นขึ้นนั่นเอง ก็สามารถทำได้เช่นกัน หรือบางคนอยากจะเติมบริเวณจมูกให้จมูกดูมีสันสวยมากยิ่งขึ้น ก็สามารถใช้ Filler ในการเติมเต็มได้ กลุ่มที่ 3 ที่หมอบอกไปก็คือ lifting นั่นเอง อย่างในรูปเนี่ยก็คือรูปด้านซ้ายเป็นรูปก่อนทำจะเห็นว่าผิวหนังเนี่ยก็จะเริ่มมีความหย่อนคล้อยนะครับแล้วก็มีแรงตกตามแรงโน้มถ่วง สังเกตจากกรอบกรามนะครับที่เริ่มมีเนื้อตกลงมาเลยกรอบกรามลงมา หรือว่าตรงจุดต่างๆ เช่นหน้าแก้มตรงนี้นะครับที่เขาเริ่มตกลงมา ก็เลยทำให้เห็นตรงบริเวณร่องใต้ตามากขึ้น การ lifting ด้วย Filler เนี่ยก็คือเป็นการเติมบริเวณบางบริเวณ เพื่อที่จะทำให้ผิวหนังกลับไปอยู่ในจุดที่มันควรจะเป็นก่อนที่แรงโน้มถ่วงจะทำลายเรา อย่างที่ 4 อย่างสุดท้ายก็คือกลุ่มคนที่อยากจะทำให้ผิวหนังเนี่ยมีคุณภาพผิวที่ดีมากยิ่งขึ้น สังเกตจากในรูปเลยก็คือผิวหนังพอหลังเติมไปนะครับจะเห็นว่ามีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือผลลัพธ์ของการเติม Filler นั่นเอง ก็คือมันจะช่วยทำให้ผิวหนังเนี่ยมีความอุ้มน้ำแล้วก็จะดูชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะครับจะดูสดใสมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่อยากจะมาทำหมอก็สรุปได้ 4 ข้อนะครับ 1 คือกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องร่อง เรื่องรอย หรือว่าตรงไหนที่มันเริ่มขาดหายไปมาเติม Filler ได้ 2 คือกลุ่มคนที่อยากจะทำบางจุดให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น เช่นจมูกหรือคาง หรือจุดไหนก็ตามที่อยากจะให้ดูเรียวดูสวยมากยิ่งขึ้น ก็สามารถเติม Filler ได้ 3 ก็คือกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าเริ่มหย่อนคล้อย สามารถที่จะมาใช้ Filler ในการลิฟต์ได้ กลุ่มที่ 4 ก็คือกลุ่มคนที่อยากจะให้ผิวดีผิวหนังดีขึ้น มีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็สามารถมาเติม Filler ได้เช่นกัน ทีนี้แต่ละอย่างที่หมอพูดไปเนี่ยใช้ Filler ไม่เหมือนกันเลย บางคนอาจจะเคยได้ยินว่าเฮ้ย Filler เนี่ยเรามียี่ห้อทั้ง Juvederm มีทั้ง Restylane มีทั้ง Neuramis มีทั้ง Belotero ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็มีสีมียี่ห้อมีรุ่นแตกต่างกันไปตามแต่ละยี่ห้ออีกทีหนึ่งซึ่งจุดใหญ่ๆเนี่ยเราจะเลือกกันยังไง ว่าเราจะเลือกผลิตภัณฑ์ตัวไหนไปเติมตรงจุดไหนดีเนี่ยเดี๋ยวหมอจะมาลองแนะนำให้ดู หมออยากจะแบ่ง Filler เนี่ยเป็น type ง่ายๆเลยตามสไลด์นี้เลย ก็คือ Filler เราจะแบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มเนื้อนิ่ม เนื้อนิ่มคืออะไร เนื้อนิ่มคือเวลา Filler ที่เติมเข้าไปอะครับเนื้อมันจะนิ่มเนียนไม่แข็งเป็นก้อน เนื้อนิ่มพวกนี้เนี่ยจะเหมาะกับบางบริเวณ เช่น บริเวณใต้ตา ใต้ตาเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราเติมเนื้อที่มันแข็งมากเกินไป เวลาคลำก็จะรู้สึกว่าเป็นก้อน เวลายิ้มก็จะเห็นว่ามันเป็นก้อน ส่วนเนื้อที่เป็นเนื้อปานกลาง ซึ่งเป็นเนื้อประเภทที่2เนี่ยก็คือจะเอาไว้เติมบางจุดที่เหมาะกับการที่อาจจะต้องมีการขยับตลอดเวลา เพื่อที่จะให้เนื้อมันเนียนสม่ำเสมอ เช่นอะไร เช่นร่องแก้ม เวลาเรายิ้มทีนึงใช่ไหมครับร่องแก้มก็จะขยับทีนึงอย่างเงี้ยครับ การเติมจุดพวกนี้ก็ต้องใช้เนื้อที่มีความแข็งปานกลาง แต่ไม่แข็งมากจนเกินไป เพราะถ้าแข็งมากเกินไปก็จะเห็นเป็นก้อนเป็นลำได้ ส่วนแต่ที่ 3 ก็คือเนื้อที่แข็งมาก กลุ่มเนื้อแข็งมากเนี่ยจะเอาไว้เติมบางบริเวณ เช่นคาง หรือว่าจมูกเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้มันอยู่ทรง แล้วก็ดันทรงให้ดูสวยดูยาวดูเรียวได้ตลอดเวลา ไม่ยุบไม่ยวบไป พวกนี้ก็เลยต้องเลือกตัว Filler ที่เนื้อแข็งหน่อย ทีนี้สำหรับใครที่อาจจะมีประสบการณ์ หรือว่ากำลังศึกษาอยู่ในเชิงที่ลึกขึ้นหมอขอพามาดูแต่ละยี่ห้อนิดนึงว่าแต่ละตัวเนี่ยมีเนื้อแข็งเนื้อนิ่มเขาเรียกชื่อกันยังไงบ้าง เริ่มจากตัวยี่ห้อแรกคือยี่ห้อ Juvederm Juvederm เนี่ยเขามีแบ่งออกมาก็คือเป็นเนื้อแข็งจะเรียกว่า Voluma เนื้อปานกลางจะเรียกว่า Volbella แล้วก็เนื้อนิ่มจะเรียกว่า Volite หรืออย่างตัว Restylane เองก็มีตัวเนื้อแข็งจะเรียกว่า Perlane Lift เนื้อปานกลางก็คือเป็นตัว Restylane Original เลย แล้วก็เนื้อนิ่มก็คือเป็นกลุ่มพวก Vital Light อย่าง Belotero เองก็จะเป็นตัว Intense กับ Volume ที่เป็นตัวแข็ง ถ้าเป็นเนื้อปานกลางเนี่ยก็จะเป็นตัว Balance ส่วนตัวนิ่มเนี่ยจะชื่อว่า Soft หรืออย่าง Perfecta เองจะเป็นตัวแข็งจะชื่อว่า Sub Skin ตัวกลางกลางก็จะชื่อ Deep แล้วก็ตัวเนื้อนิ่มเนี่ยจะชื่อว่า Derm ส่วน Neuramis เนี่ยจะเป็นยี่ห้อเดียวตอนนี้ที่มีแบบเดียวที่ยังที่ผ่านอย.ก็คือเป็นรุ่น Deep นั่นเอง Deep เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเนื้อปานกลาง ทั้ง 5 ยี่ห้อที่หมอใส่เข้ามาในสไลด์จะเป็นกลุ่ม 5 ตัวที่ผ่านไทย FDA นะครับหรือว่าอย.ของไทยนั่นเองนะครับที่สามารถใช้ได้ปลอดภัย แล้วก็ถูกกฎหมายในประเทศไทย แต่นอกจากเรื่องของเนื้อนะครับที่หมอแบ่งง่ายๆเป็น 3 กลุ่ม เรายังมีแบ่งรายละเอียดได้ยิบย่อยอีกมากมายเลยสำหรับใครที่ อาจจะหาข้อมูลมาระดับหนึ่งจะเริ่มได้ยินคำว่า G prime เริ่มได้ยินคำว่าแบบยาชา cohesivity elasticity ซึ่งรายละเอียดพวกนี้เนี่ยจะเป็น detail ของแต่ละตัว Filler ที่แตกต่างกัน คือเหมือนแต่ละยี่ห้อเขาก็ต้องการผลิต product ของเขาให้มันมีคุณภาพที่ดีขึ้น มีจุดเด่นจุดขายของตัวของเขา ทีนี้หมออยากจะชี้จุดเด่นๆให้ดูนิดนึง อย่างเช่นตัวแรกเลยก็คือเรื่องของยาชา ยาชาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในตัว Filler เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราฉีดไปถ้าไม่มียาชาเนี่ยตัว Filler จะมีความรู้สึกแสบ ด้วยความที่มันเป็น hyaluronic acid มันมีความเป็นกรดอ่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฉีดปุ๊บมันจะแอบแสบๆนิดนึง เพราะฉะนั้น Filler ส่วนใหญ่ในท้องตลาดก็เลยผสมตัวยาชาเข้าไปด้วย แต่จะมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งที่ยังไม่มียาชานะปัจจุบันก็คือตัว Neuramis Deep นั่นเองที่ยังไม่มียาชา หรืออย่างแรงเฉือนแรงกด พวกนี้เนี่ยก็คือตัว Filler เนี่ยเขาจะพยายามทำให้แต่ละตัวเนี่ยมีแรงเฉือน แรงเฉือนคืออะไรคือหมายถึงว่าเวลาเรายิ้มยิ้มแล้วอยากจะให้มัน smooth มันเรียบเนียนอย่างตัว Filler ต้องมีแรงเฉือนที่ดี เพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพวกเนื้อปานกลาง เนื้อแข็งเนี่ยจะมีแรงเฉือนที่ค่อนข้างดีหน่อย หรืออย่างแรงกดเองก็เช่นกันแรงกดก็คือ ถ้าเกิดว่ามันทนต่อแรงกดได้มากๆ เนื้อมันก็จะแข็งก็จะดีเหมาะสำหรับการเติมบางจุดเช่นจมูกหรือคาง แต่ถ้าเกิดว่าเนื้อมันนิ่มมากๆ อย่างเงี้ยก็เอาไปเติมใต้ตาอย่างที่หมอแนะนำไป อีกอันนึงที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการอุ้มน้ำของตัว Filler Filler หลายๆ คนเติมไปเฮ้ยทำไมวันที่ 1 เติมไปเป็นแบบนี้อีก 2 วันถัดไปเฮ้ยบวมขึ้นเป็นอีกแบบหนึ่งนั่นเป็นเพราะว่าตัว Filler อะครับอย่างที่บอกไปว่ามันมีความสามารถในการอุ้มน้ำค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นการเติม Filler บางจุดเนี่ยอาจจะต้องเติมให้ได้ปริมาตรที่ดีระดับหนึ่งถ้าเกิดว่าเราเติมเยอะเกินไปบางทีมันอาจจะทำให้ตัวน้ำเนี่ยพอบวมน้ำปุ๊บก็ดูเยอะเกินไป บางจุดเลยอาจจะต้องเติมต่ำไว้นิดนึง แต่พวกนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะแพทย์จะเป็นคนพิจารณาให้ว่าควรจะเติม Filler เนี่ยแต่ละจุดประมาณไหนดีให้เหมาะสมกับใบหน้าเราที่ไม่บวมจนเกินไป หรือบางยี่ห้อเองก็เลือกผลิตภัณฑ์เป็นตัวที่ไม่บวมน้ำเลย อย่างเช่นตัวที่เด่นๆเลยก็คือตัว Restylane Vitalite ตัวนี้เนี่ยจะเด่นเรื่องของการที่มันไม่อุ้มน้ำเลยทำให้เวลาเติมไปปุ๊บมันก็จะสวยอย่างนั้นเลย ทีนี้หมอขออธิบาย 2 ตัวนิดนึงเป็นศัพท์เฉพาะทางนิดนึงเขาเรียกว่า Y Cross Y Cross คืออะไร Y Cross เป็นเทคโนโลยีของทางจูวีเดิมเขาที่เขาเคลมขึ้นมา เพื่อบอกว่าเขาอะทำให้แรงเฉือนของตัว Filler เขาเนี่ยมีคุณสมบัติที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้น แข็งแรงมากยิ่งขึ้นมันดียังไง Y Cross ของตัวจูวีเดิมเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเวลาเราเติมเข้าไปอะครับมันจะทำให้เนื้อเนี่ยมัน smooth เรียบเนียน ทนต่อแรงเวลาเราขยับหน้า อย่างเช่นอะไร เช่น เวลาสมมติเราเอาจูวีเดิมเติมร่องแก้ม มันก็จะทำให้เวลายิ้มปุ๊บเนื้อมันก็จะเนียนเกลี่ยแล้วก็เรียบไม่เป็นก้อน เพราะฉะนั้นจูวีเดิมจะเหมาะกับบางจุดที่ต้อง movement ใบหน้าบ่อยๆ หรือต้องขยับใบหน้าบ่อยๆ หรืออย่าง Restylane เองก็มีข้อดีของมันเขาเรียกว่า NASHA นะครับ NASAA NASHA NASHA เนี่ยมันดียังไง มันดีตรงที่ว่าเขาบอกว่า Restylane เนี่ยจะมีโมเลกุลของตัว Filler ค่อนข้างใหญ่ มันทำให้เกิด lifting effect ได้ค่อนข้างเยอะ หรือการยกกระชับได้ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะลิฟต์ใบหน้าอย่างเงี้ยครับหรือยกกระชับใบหน้าเนี่ยตัวนาชาเทคโนโลยีของทัว Restylane Perlane Lift จะเป็นยี่ห้อที่เหมาะกับการเติมใบหน้าในการยกกระชับนั่นเอง พวกนี้ก็เป็นรายละเอียดยิบย่อยนะครับแต่เอาเป็นว่าพื้นฐานหมออยากจะแนะนำเรื่องของการแบ่งเนื้อแบบ 3 แบบอย่างที่หมอแนะนำไปตั้งแต่สไลด์ก่อนหน้า ทีนี้ก็จะมาที่คำถามว่าแล้วเราควรจะเลือกยังไงดีคำตอบที่ดีที่สุดเลยก็คือหมอแนะนำว่าต้องไปปรึกษาแพทย์ เพราะว่าแพทย์เนี่ยจะเป็นคนที่แนะนำเรื่องของผลิตภัณฑ์ได้ดีที่สุด เนื่องจากคุณสมบัติแต่ละอย่างเนี่ยมีมากมายเลยอย่างที่หมอบอกไป เมื่อกี้ผ่านไป 10 นาทีเริ่มปวดหัวแล้วใช่ไหมครับ คือแค่นี้ยังเป็นรายละเอียดแค่เล็กน้อย ยังมี detail อีกมากมายเลยว่าแต่ละตัวเฮ้ยบวมน้ำมากน้อยแค่ไหน พันธะแข็งแรงมากน้อยแค่ไหน หรือ budget เรื่องอะไรเงี้ยก็เป็นปัจจัยในการพิจารณาเช่นกัน แต่เอาเป็นว่าเบื้องต้นแค่รู้ว่าเนื้อมันมีเนื้อแข็งเนื้อนิ่มแล้วก็เนื้อปานกลางแค่นี้ครับก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จาก Filler ได้ค่อนข้างเยอะแล้วครับทีนี้หมออยากจะแนะนำเรื่องของข้อห้ามในการทำ Filler นิดนึงหมอขอห้าม 3 อย่าง อย่างแรกนะครับคนที่กำลังตั้งครรภ์อยู่หมอไม่แนะนำให้เติม Filler อย่างที่ 2 ก็คือคนที่เคยมีประวัติติดเชื้อบริเวณที่อยากจะทำตัว Filler นะครับเช่นคนที่อาจจะเหมือนเคยมีเป็นหนองหรืออะไรที่แบบแก้มหรืออะไรเงี้ยการจะเติม Filler บริเวณนั้นอาจจะต้องรอเวลานิดนึงเพื่อที่จะให้ผลการติดเชื้อเนี่ยมันน้อยมากๆหรือหายไปเลย ถึงจะค่อยมาเติมอีกครั้ง ส่วนอย่างที่ 3 ที่หมออยากจะห้ามนะครับก็คือคนที่เคยผ่าตัดบริเวณดังกล่าว เช่น กลุ่มคนที่เคยเสริมคางมาก่อน แล้วเอาซิลิโคนออกอยากจะเติม Filler หมอจะไม่แนะนำให้เติม เพราะอะไรเพราะว่าเจ้าพวกนี้คนกลุ่มนี้เนี่ยจะมีลักษณะกายวิภาคที่เปลี่ยนไปแล้ว อย่างเงี้ยก็จะไม่เหมาะกับการเติม Filler แล้วถ้าเคยทำศัลยกรรมก็อาจจะต้องไปทำศัลยกรรมต่อหมอขอพูดประเด็นหนึ่งประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากๆเลย ก็คือเรื่องของผลข้างเคียงของ Filler ผลข้างเคียงของ Filler เนี่ยก็จะมีได้หลายอย่าง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะถูกจำกัดได้ด้วย 1 คือมาตรฐาน หมายถึงว่าถ้าเราไปเลือกคลินิก หรือเลือกแพทย์ที่ทำตามมาตรฐานการรักษาที่ถูกต้อง มีความปลอดเชื้อที่ดี พวกนี้ก็จะไม่เกิดปัญหาขึ้น เรื่องของกลุ่มผลข้างเคียงที่อยากจะให้เกิดขึ้น แต่ว่าผลข้างเคียงอันนึงของ Filler ที่เป็นจุดเด่นของมันเลยก็คือเรื่องของการที่ Filler เนี่ยมันเข้าไปในเส้นเลือด จุดนี้จะเป็นจุดที่อันตรายมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่า Filler เข้าไปอุดในหลอดเลือดเนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญหาขาดเลือดได้ ซึ่งเป็นปัญหาที่พบได้ในคนที่ไปฉีดในลักษณะที่อาจจะไม่ได้มาตรฐานอะไรเงี้ย ถ้าได้มาตรฐานจริงจะเป็นอย่างรูปนี้ ก็คือเวลาฉีด Filler เนี่ยจะมีเข็มพิเศษที่เขาเรียกว่าเข็มทู่ เข็มทู่เนี่ยจะเป็นเหมือนรูปที่ 2 รูปด้านขวาเลย คือสังเกตได้ว่าพอเข็มทู่เนี่ยเวลาจิ้มผ่านเจอเส้นเลือดปุ๊บมันจะแฉลบออก มันดียังไง มันดีตรงที่ว่าการที่เข็มทู่เนี่ยมันไม่เข้าไปในเส้นเลือด เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ทำให้ Filler เนี่ยเข้าไปในเส้นเลือดเลย ก็จะไม่เกิดปัญหาดังกล่าวขึ้น ซึ่งหมอแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหาที่ที่จะฉีด Filler อยู่อาจจะลองถามคุณหมอดูว่าคุณหมอใช้เป็นเข็มทู่ไหม เพราะว่าบางบริเวณก็ควรจะใช้เป็นเข็มทู่เพื่อความปลอดภัยของคุณเอง ทีนี้หมอก็เลยขอสรุปไว้ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะทำ Filler หมอแนะนำ3อย่าง 1 คือต้องเลือกคลินิกที่ได้มาตรฐาน 2 คือเลือกแพทย์ที่มีประสบการณ์ จะได้เลือกผลิตภัณฑ์แล้วก็เติมได้อย่างถูกต้อง อย่างที่ 3 ก็คือต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องนั่นเอง เป็น 3 สิ่งที่ควรจะต้องระมัดระวังเอาไว้ หมอขอพามาดูตำแหน่งที่สามารถจะทำ Filler กันได้หน่อย ตำแหน่งหลาย ๆตำแหน่งเลยบนใบหน้าเราสามารถที่จะเติม Filler ได้ ไม่ว่าจะเป็นอย่างในรูปเนาะ มีขมับโหนกแก้ม ใต้ตา จมูก หรือว่าเป็นบริเวณตัวร่องแก้ม มุมปาก ริมฝีปาก คาง หรือกรอบหน้า กลุ่มพวกนี้เนี่ยสามารถเติม Filler ได้หมดเลย แต่ว่าแต่ละจุดก็จะมีเทคนิคที่แตกต่างกันไป อย่างในรูปนี้คนไข้เนี่ยมาปรึกษาเรื่องของบริเวณใต้ตาที่ใต้ตาค่อนข้างลึกแล้วก็โหล การเติม Filler ไปจะช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นได้ แล้วก็จะช่วยเหมือนยกกระชับใบหน้าขึ้นไป หมอฝากให้คนดูอยู่ลอง test ตัวเองดูนิดนึง ลองใช้วิธีการดันเนื้อตรงนี้ยกขึ้นไป ดูว่าสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องใต้ตาดำนะให้ทำตามหมอนะครับก็คือยกตรงนี้ขึ้นไป ลองดูซิว่ารอยใต้ตาดำหายไหม ถ้าใต้ตาดำหายเนี่ยแสดงว่าปัญหาใต้ตาดำของคุณน่ะเกิดจากการที่เนื้อตรงนี้ครับมันตกลงมา เนื้อตรงหน้าแก้ม แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ใต้ตาดำไม่หายเนี่ยแสดงว่าใต้ตาดำเนี่ยน่าจะเกิดจากความผิดปกติของร่างกายคุณ เช่น อาจจะเป็นภูมิแพ้หรืออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะทำให้เกิดใต้ตาดำได้ แต่อย่างพี่คนนี้เนี่ยก็คือมีปัญหาใต้ตาจากการที่เนื้อแก้มมันตกลงมา หมอก็เลยเติมแก้บริเวณใต้ตาไป ก็จะเห็นว่าดูเด็กลงค่อนข้างชัดเจนเลย อีกคนนึงเช่นกันก็คือมีปัญหาเรื่องใต้ตา แต่พี่ท่านนี้จะเป็นใต้ตาคล้ำจากเรื่องของน่าจะเป็นโรคมากกว่า เพราะว่าสังเกตว่าตรงโหนกแก้มไม่ได้ตกลงเลย แต่พวกนี้ก็สามารถที่จะใช้ Filler ในการแก้ปัญหาใต้ตาได้ หรืออย่างเคสนี้เองก็มีปัญหาจากการที่เนื้อแก้มมันตกลงมาทำให้เกิดบริเวณร่องแก้มเกิดขึ้น การเติม Filler ก็จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ทำให้ตัวร่องแก้มเนี่ยกลับมาดูเด็กลงอีกครั้งหนึ่งหรืออย่างพี่ท่านนี้เช่นกันก็มีปัญหาเรื่องของร่องแก้มแล้วก็เป็นร่องค่อนข้างลึก การเติม Filler ก็จะช่วยเกลี่ยทำให้ตัวร่องแก้มเนี่ยตึงขึ้นนะครับแล้วก็จะดูหน้าเด็กลง สังเกตได้เลยว่าดูหน้าเด็กลงเยอะเลย และนอกจากนั้นนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของอยากจะเพิ่มบางจุดบางส่วนให้ดูเด็กดูสวยมากยิ่งขึ้น คนไข้คนนี้ก็คือมีปัญหาเรื่องของคาง อยากจะให้คางดูเรียวยาวแล้วดูสวยขึ้นเนี่ยหมอก็แนะนำเรื่องของการเติม Filler บริเวณคางก็จะช่วยได้ สังเกตจากในรูปได้เลย หรืออย่างเคสนี้เองก็เติม Filler คางไปเช่นกันคางก็จะทำให้หน้าดูเรียวยาวสวยขึ้น อย่างเคสนี้นอกจากเรื่องของคางแล้วก็ยังสามารถเติมจมูกได้นะครับสังเกตจากสันจมูกได้เลย ข้อดีของ Filler อย่างหนึ่งในการเติมบริเวณทั้งคางแล้วก็จมูกก็คืออย่างแรกเลยคือความธรรมชาติ หมออยากให้สังเกตนิดนึงว่าคนไข้หลังทำเสร็จทันทีชุดเหมือนเดิมเลย จะไม่มีความบวมไม่มีความช้ำเลย ซึ่งเป็นข้อดีของการเติม Filler ทำให้เหมือนสำหรับใครที่อาจจะเป็นคุณแม่บ้านที่กลัวว่าคุณสามีจะจับได้ว่าแอบไปทำอะไรมาอย่างเงี้ยพวกเนี้ยส่วนใหญ่คนไข้กลับมา feedback กับหมอคือจะบอกว่าส่วนใหญ่คนอ่ะจะไม่ค่อยทักคนจะรู้สึกว่าหน้าเปลี่ยนไป แต่ไม่รู้ว่าไปเติมตรงไหนมา เพราะว่ามันดูเด็กลง แต่ว่ามันไม่ได้ดูว่าแบบเปลี่ยนเยอะเหมือนศัลยกรรมอย่างเงี้ยครับหรือว่ารอยช้ำอะไรที่มากมาย ซึ่งเป็นจุดเด่นของการเติม Filler บริเวณดังกล่าว หรืออย่างเคสนี้เองที่มีปัญหาเรื่องของรูปปากที่ไม่ได้รูปการเติม Filler ปากก็จะช่วยทำให้กระจับทั้งกระจับบนแล้วก็กระจับล่างแล้วก็ความอวบอิ่มเนี่ยดูดีมากยิ่งขึ้นด้วย นอกจากนั้นยังมีบริเวณขมับนะครับสำหรับใครที่พออายุมากขึ้นปุ๊บตรงนี้เริ่มต่อสังเกตจากกระดูกเนี่ยมันเริ่มยุบตัวลงไปทำให้ดูมีอายุมากยิ่งขึ้น การเติม Filler ตรงบริเวณขมับเนี่ยก็จะช่วยทำให้ดูเด็กลงได้ แล้วก็จะช่วยลดโหนกแก้ม สังเกตจากรูปด้านขวาเนี่ยโหนกแก้มเนี่ยก็จะดูเล็กลงด้วย หลังเติม Filler ขมับไป นอกจากตรงนั้นยังสามารถที่จะเติมบริเวณโหนกแก้มหรือที่เขาเรียกกันว่า Filler แก้มส้มการเติม Filler แก้มส้มเนี่ยจะช่วยทำให้หน้าดูเด็กลงสังเกตจากรูปด้านขวาได้เลยก็คือพอเติมไปปุ๊บรูปเหมือนเดิมเลยแต่งตัวเหมือนเดิมเลยหลังเติมทันทีก็เห็นว่าโหนกแก้มเนี่ยดูมีความชัดเจนขึ้นแล้วก็หน้าดูเด็กลงโดยที่แทบจะสังเกตไม่ออกเลยว่าไปเติมตรงไหนมาอันนี้คือประโยชน์ของการเติมบริเวณแก้มส้มนั่นเองหมอขอฝากทิ้งท้ายไว้อย่างสุดท้ายนะครับก็คือวิธีการตรวจสอบเรื่องของการใช้ Filler ที่ถูกต้องหมออยากจะให้ตรวจสอบดังนี้1ก็คือทุกๆคนเลยสามารถใช้ได้กับทุกยี่ห้อเลยนะเราต้องตรวจสอบเลขล็อตเลขล็อตจะต้องตรงกันทั้งในกล่องและก็ในฉลากพอแกะกล่องมาปุ๊บมันจะมีฉลากอยู่ด้านในลองดู lot number ดูมันควรจะต้องตรงกัน2คือเขาควรจะต้องแกะกล่องใหม่ต่อหน้ารวมถึง syringe ก็ต้องแกะ syringe ใหม่ต่อหน้าเพื่อที่จะให้เช็คได้ว่าเป็นของแท้พวกนี้เป็นพื้นฐานเบื้องต้นเลยสำหรับใครที่อยากจะเติมหรืออยากจะใช้หมอแนะนำว่าให้ตรวจสอบนิดนึงก่อนที่จะเอามาฉีดบนใบหน้าเราสำหรับ Lotte Class วันนี้นะครับหมอก็แนะนำเรื่องของการดู Filler ไปตั้งแต่พื้นฐานเลยว่า Filler เนี่ยคืออะไรแล้วเราจะมีวิธีการเลือกผลิตภัณฑ์ยังไงรวมถึงความเหมาะสมว่าเราเหมาะไหมกับการเติม Filler แล้วก็เราจะเลือก Filler ยังไงให้สามารถใช้ได้กับตัวเรายังไงหมอก็ขอฝากทิ้งท้ายว่าถ้าเกิดว่าใครที่ยังมีข้อสงสัยหรือว่ายังอยากจะปรึกษาหรืออะไรเงี้ยสามารถปรึกษาได้ที่ lotteclinic เลยนะครับเราก็จะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรสำหรับการปรึกษาอยู่แล้วหมอก็จะแนะนำให้ว่าตรงไหนเนี่ยที่ควรจะเติม Filler นะครับแล้วก็ควรจะเลือก Filler ประเภทไหนดีเพื่อที่จะให้เหมาะสมกับทั้งเรื่องของสุขความสวยงามก็คือเติมไปจะต้องดูดีใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของ budget ด้วยจะได้ปลอดภัยแล้วก็ safe แล้วก็สบายใจทั้งคู่ด้วยสำหรับ Lotte Class วันนี้หมอก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับมีอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์หรือว่าทิ้งคำถามเอาไว้ใต้คลิปได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารของ lotteclinic ก่อนใครให้หมอด้วยนะครับ